อันนี้ก็วัดที่สองเนาะ ไปลง โอ้ย นี่ก็มาฮอดวัดที่สองแล้วพี่น้อง ที่สิมาซอย เอาของมาให้ศูนย์พักพิง โอ้ย กะถาเราโดนเติบได้จังได้ออกมา อย่างนั้นเรามานำรถคนอื่น แล้วว่าเราเข้าห้องน้ำ
ใช่กับลูกไผ่ที่มาก
ขี่จะว่ามาฮอดสิไปบึ้งละได จังได้โทรหาไอ้ที่ส่งมานั่น
ข่อยไปวนรถที่วัดสองรอบไหนไม่อยากจอดถ่ายอีกก็ไม่เห็น
<laughs> สิบ่ได้หน้าแล้วล่ะไปแล้วไปวัด <laughs> ไปแล้วไปวัดสิบ่ได้หน้าแล้วล่ะ
เอาคัน
ให้เขาไปอยู่มาหลายบ่นี่
บ่ฮู้คือกัน
ส่วนอพยพอยู่มีตัวอายแล้วว่ะ
เออมันก็สิมีหลายหม่องล่ะ
โอ้มากันเยอะนะครับมากันเยอะ นะครับก็ ถวายการต้อนรับนะครับท่าน อาจารย์ นะครับพระครูนิวาสธรรมโชติ
อย่ารับเลยโทรศัพท์มันจะรับเลย
นะ รับอยู่เป็นบางเทื่อ
นะครับบ้านดวนใหญ่ นะครับ ขอต้อนรับคณะนะครับทุกท่านเลย
ให้ยงน้ำแน่ยงน้ำแน่มันสิมาบ่ทัน
อย่าสิมัวแต่
<laughs> บ่ได้ไล่
กลับไปนี่บอกเขาจ้อมเลยว่าบ่ได้พบแป้ง
โอ้ยมาหาถามผม
สิบ่ได้พบแป้งเลยบ่
คือสีไหนจะให้
อสมทีมงานดูน้ำ
โอ้ยอยู่วัด
นะครับบริการมาช่วยกันเร็วอสมนะครับทีมงานของพวกเรา ดูแลในการต้อนรับนะครับคณะนะครับจาก
ศูนย์พักพิง
สองคน
มันเหียในทาง
มันเฮีย
หวมมันหวม
<laughs> มันเหียในทาง ตอนนี้ก็ล่างน้ำลงพี่น้องน้ำลง ให้พี่น้องได้กิน
เอาอีกนี่ ชุดหนึง เดี๋ยวอีกก่อนนี่เป็นแถวไปเลย
พ่อพ่อ พอแล้วค่ะพ่ออันนี้ไว้
มาแต่บ้านไหน
บ้านไร่พัฒนา
โหไผ่พัฒนา
บ่แม่นไร่พัฒนาต่างหากบ้านไร่ต่างหาก
โหบ้านไร่กับ
บ้านไร่บ้านนาตราวบ้านสันติสุข
ไออำเภอภูสิงห์บ่โอ้เป็นกำลังใจให้ได้ยายเด้อ เป็นจังไดทั้งคุณที่อยู่ ได้มา
บ่อยู่บ่ได้จีตุ่มตามตุ่มตาม
ตุ้มตำตุ้มตำเลย อยู่บ่ได้เลย ไอ
เงียบก็เขาสิเอามาเฮ็ดหยัง
ฮะ
บ่เงียบนั่นเขาก็บ่เอามา
แม่นอยู่ แต่ตอนนี้มันก็บ่เงียบเลยเนาะ
ผู้ใหญ่บ้านก็มาเลยว่าไปใดบ่ว่า
เออ มาหลายคนอยู่บ่มาหมดครอบครัวบ่
โอ้ยมา บ้านไร่กับหมู่บ้าน สันติสุขหมู่บ้านหนึงบ้านนาตราวหมู่บ้านหนึง
บ่
หลายอยู่
เออ
อยู่ตำบลไหนตำบลไหน
จ๊ะ
อยู่ตำบลไหน
อยู่วัดยังหนักแน่ก็อยู่ศาลาแน่
บ่เจ้าอยู่
แยกกันอยู่
แยกกันอยู่
บ่เราอยู่บ้านอิหยังก็
บ้านไร่
บ้านไร่ บ้านไร่ไผสี่แยกไผพัฒนานี่แมันบ่
โอ้
มีแต่ผู้ชาย
อยู่แต่ผู้ชาย
มันยิงกันให้
ใกล้ๆโอ้ใกล้ๆแถววัดผู้สวงนั่นบ่
เลยบ้านไร่พัฒนาบ้านนี้ก็ย่างไปเดิน ไปก็เลยอันนี้ไปพัฒนา
ไอ้มีพี่น้องอยู่บ้านนี่บ่เพิ่นจังได้พามานี่ อ๋อ มาหลายมื้อแล้วยัง
มาเมื่อวาน
โอ้ เป็นกำลังใจให้ได้ยายเด้อเออมื้อนี้ก็ พี่น้องหลายๆคนนี่เพิ่นก็เอาของมามอบให้เออ
ให้ส่งน้ำส่งข้าวนั่น
เออเอาของมามอบให้พอได้อยู่ได้กินเนาะยายเนาะ เพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิเซาตอนไหนแม่นบ่ เฮาก็มีส่งกำลังใจให้กัน
นี่อยู่ที่บ้านไร่ บ้านไร่
โอ้ อันนี้ก็มากันหลายคนเนาะ แต่มันก็ไกลเนาะ เฮาก็ย้าน
ยิ่งติดพวกเซเว่นกับโรงเรียนกับพวกอันนี้นะ โรงพยาบาล ทางสุรินทร์
มื้อวานเพิ่นก็เอาผู้ป่วยมาโรงพยาบาลเมืองหินไว้อยู่หั่นอยู่ใด หลายเตียงอยู่
โรงพยาบาลอยู่จริงๆ เขาก็ย้ายออก
เออ ย้ายมาพี้ เฮาก็ได้แต่ส่งกำลังใจนี่ล่ะ มีหยังก็คือเอามาซ่อยเหลือ นี่ก็มาแต่หลายวัดแล้ว ก็เลยอันนี้เป็นวัดที่ 5 เข้ามาแล้วก็ส่งไปเรื่อยๆ แหละ ก็จนกว่ามันสิเงียบเนาะยายเนาะ
นอนบ่หลับ
นอนหลับบ่ หายก็คือนอนข้างในพุ้นบ่ โอ้ นอนในเต็นท์ นี่พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ อยู่ที่วัดจังกะดาน วัดจังกะดานเป็น พาพี่น้องมาเบิ่ง เป็นศูนย์พักพิงที่มาส่งมอบ เป็นวัดที่ 3 พี่น้อง พี่น้องก็มาหลายคนอยู่เนาะ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ขออนุญาตพี่น้องทุกคนที่เข้ามาในคลิป วัดนี้ถ้ายายหมวยจำบ่ได้ คิดว่าเคยมาอยู่พี่น้อง ตั้งแต่สมัยเป็นผู้สาวเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ เคยมาผ้าป่าเนาะ ผ้าป่ากับหมู่ แต่ว่าแต่กี้มันบ่ได้เจริญปานนี้ มาผ้าป่ากับหมู่อยู่ที่บ้านนี่ละ บ้านจังกะดานนี่ละพี่น้อง แต่ว่ามาเห็นรอบนี้มันกะเจริญขึ้นหลายกว่าเก่า เลยพาพี่น้องมาเบิ่ง อยู่ที่ไพรบึง พาเบิ่งบรรยากาศอันนี้กะ ศูนย์พักพิง